ชมพู่ อารยา สวยเด่นติดโผใหญ่พรมแดงคาน แต่ไม่วายชาวเน็ตไทยวิจารณ์ชุด สร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยค่ะสำหรับการไปเยือนเมืองคานครั้งที่ 76 ในรอบ 4 ปีของชมพู่ อารยา ในครั้งนี้เธอได้จัดเต็มทั้งชุด รวมไปถึงหน้าและผมก็ดูดีไม่แพ้กัน เรียกว่าลุคนี้สวยปังจนสามารถติดโผใหญ่ของงานได้สำเร็จ การกลับมาครั้งนี้มาเพื่อทวงบัลลังก์จริงๆ สวยปังอลังการสมเป็นตัวมัมตัวมันดาสุดๆ แต่ตัดภาพมาที่ชาวเน็ตไทยต่างวิพากษ์วิจารณ์เรื่องชุดว่าไม่ผ่าน ทั้งสีและรูปลักษณ์หลายคนบอกว่าชุดนี้ของเธอเหมือนไส้หมู มันดูหยุมๆยังไงบอกไม่ถูก แต่เอาเป็นว่าต่อให้วิจารณ์ยังไงต่างชาติและแฟนๆชาวไทยส่วนใหญ่ก็ปลื้มลุคนี้ของแม่ชมสุดๆไปเลยจ้า
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ